สบายดีทุกคน ตอนนี้สาวหล้าก็หามาแต่เก็บ เก็บหยังทุกคนฮู้บ่ กำลังสิสั่งไปขาย สาวหล้าก็หามาแต่เก็บบักเผ็ด ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 โมง 3 โมงแลง 4 โมงแลงนี่แหละ สาวหล้าไปเอาบักเผ็ดมา นี่ ได้สองคุ นี่บักเผ็ดสาวหล้านี่ได้สองคุ นี่สิเตรียมปูผ้า สิเตรียมปูผ้าเทบักเผ็ดใส่ก่อนทุกคน นี่ บักเผ็ดแบบงามๆ เลย พุ้นน่ะ อีกคุนี้ อีกคุนี้ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน อึ๊บ ขอประทานโทษในการนั่งที่บ่สุภาพด้วยนะคะทุกคน เนื่องจากว่า หาตะแนบบ่ได้ มื้อนี้มี อุ้ย สิบ่แสบมือบ่เนี่ย เอาถังนี้มาไว้ทางข้างนี้ก่อน นี่ อันนี้ก็เป็นถังบักเผ็ด ถังบักเผ็ดล้วนๆ เลย หวังว่าคงสิบ่แสบมือปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดเป็น เฮาน่าจะขายเป็นถุงละกิโล กับถุงละครึ่งโล นะ บักเผ็ดนะงามงามเด้ทุกคน บ่ได้ถ่ายตอนอยู่สวนให้เบิ่ง เพราะว่าหยังว่าแม่ มันฮ้อน มันฮ้อนแฮงแฮง แต่ก็เคยพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยวทุกคน พาทุกคนไปเบิ่งสวนอยู่ ย้อนไปเบิ่งได้ 20 พัน 20 พัน เฮ็ดถุงละ 20 พัน โลหนึ่งนี่ โลหนึ่ง 40 เฮาขายอยู่บ้านนะ แต่ว่าครึ่งโลนี่ เฮาเฮ็ด อ๋อ โลหนึ่งนี่บักหลายอะ ป๊า พุ้นน่ะ นี่คือถุงโลหนึ่ง หลายให้หลายวะ นี่ แล้วก็ชั่งเป๊ะอีกนะทุกคนเด้ นี่ บ่ค้านโกงนะ บ่โกงนะ โลเป๊ะ อยากกายมาได้น้อยหนึ่ง ค้านโกง บ่มีการโกง ตัดสินแล้วก็แล้วกัน นี่ถุงละโล เอ๊ะ หรือว่าถุงนี้มันจะเบิ่งทรงคือจั่งว่ามันอันนั้นจนเกินไปวะ เดี๋ยวเฮาจะไปเอาถุงใหม่มาลองใส่ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเอาถุงใหม่มาลอง มา เฮาไปเอาถุงใหม่มาลองละทุกคน เดี๋ยวสิลองชั่งใส่ถุงใหม่ให้เบิ่งว่ามันสิดูดีปานใด เบิ่งถุงนี้แหม ถุงละโลนี่นะ <laughs> แบบมันคือจั่งน้อยพุ้นเนาะ แต่ว่ายัดเต็มเด้ มาลองถุง อันนี้คือถุงใหญ่ มาลองใส่ถุงใหญ่เบิ่ง มื้อนี้จะเป็นแม่ค้าขายบักเผ็ดจักโลหนึ่ง ถ้ามีโอกาสนี่ โอ้ย สิพา FC ทุกคนไปเบิ่งกันวิธีขายบักเผ็ดของสาวหล้าเด้อ สิบอกให้ อ่ะ นี่ชั่ง ปาดติโถ โลหนึ่ง อ่ะ ให้เลือกระหว่าง อันนี้กะโลหนึ่ง ถุง A อันนี้กะโลหนึ่ง ถุง B ควรใส่ถุงใด <laughs> ควรใส่ถุงใดกว่ากันน่ะ ถุงนี้กะคัก ถุงนี้กะนั่นเนาะทุกคน ควรใส่ถุงนี้ดีบ่เนาะ ใส่ถุงเดียว โอเคบ่ หรือจะเอาถุงนี้ เอาถุงใดดี ทุกคนว่าถุงใดดีเนาะ ที่แรกหั้นว่าสิใส่ถุงนี้นำ แต่ว่า โอ้ย อย่าเถาะ เฮาจะเฮ็ดถุงละโลกับถุงละครึ่งโล ออเดอร์บักเผ็ดของเฮามื้อนี้ เฮาจดไว้โน้ตเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เฮาจะจดไว้โน้ตจั่งซี้เรียบร้อย บ่ฮู้ว่าทุกคนเห็นบ่ <laughs> จดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดแล้วเฮาก็จะเตรียมไปส่งบักเผ็ด ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงยัง 4 โมงยังแล้ว แต่ว่าจะแสบๆ หน่อยหนึ่งเนาะ รู้สึกว่าแสบๆ หน่อยหนึ่ง บักเผ็ดนี่เป็นหยังบักเผ็ดนี่เฮาคือขายราคาถูกได้ เพราะว่าบักเผ็ดปลูกเองนะจ๊ะ ปลูกเอง แล้วกะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นดินที่ว่าก็มันสิงามเฮาปานนี้นะ มันเป็นดินใหม่ แล้วก็เป็นดินที่ว่าใกล้ขี้เป็ดขี้หมู เพราะว่าหมูและขี้หมูหั่นบ่แม่นหมูมาเคมาคาเด้ หมู CP เพราะว่าฟาร์มพ่อลุงเนี่ยจะเป็นฟาร์มปิดเนาะคะ เห็นบ่ <laughs> วิญญาณแม่ค้าเข้าสิงบ่ <laughs> ละ ทุกคนอาจจะเห็นสาวหล้าในเวอร์ชั่นที่ว่าไปเที่ยวไปนั่นบ่ โดยชื่อกล้องก็เป็นสาวหล้าพาเที่ยวอยู่แล้วแม่นบ่ บ่ได้เห็นสาวหล้าในเวอร์ชั่นทำมาหากินค้าขายแม่นบ่ มื้อนี้แหละสิพาเบิ่ง มื้อนี้แหละสิพาเบิ่ง อันนี้คือถุงละ อันนี้ถุงละ อุ้ย <laughs> อันนี้คือถุงละ 20,000 20,000 นี่ประมาณ 22 23 บาทนี่ล่ะ ถุงนี้ 22 23 บาท ส่วนถุงนี้ก็ประมาณ 45 บาท หรือว่า 40 ประมาณ 30 ปลายบาทนี่ บ่จักอะ ประมาณนี้แหละทุกคน ประมาณนี้แหละ บักเผ็ด บักเผ็ด เพราะว่าฮ้านขายของมีคนมาซื้อเครื่อง บักเผ็ด
ลงเครื่อง
เรียบร้อย
รถเอาไปใส่วันนี้ กาแฟ กาแฟกับชาเขียวอะ
เออ ขวัญ สิไปเก็บหวา
รถมันเอาไปจอดไว้นั่น
เห็นเขาเจ้าลมเรื่องการไปเก็บหอยก็อยากไปนำเขาเจ้าทุกคน โอ้ย สิไปเก็บหวา ไปมื้อใด เจ้าสิไปมื้อใด
สิไปอันนี้นะ
เออ ไปโลดซะน่ะ <laughs> พอดีเขาเจ้าอันสิไปเก็บหอย หอยทราย หอยอันอยู่ทางท่าหั้นนะทุกคน เพราะว่ายามนี้มันเป็นยามเก็บหอยเด้อทุกคน โอ้ ไอ้เฮาก็อยากไปเก็บอยู่ นี่ เอ้ย เคิ่งโลน่ะ ได้บักหลายเด้อทุกคน 25 บาท แม่นบ่วะ ประมาณ 20 บาทนี่ล่ะ 20 บาท แม่นละ หลายอีหลี อ้าย กินบักเผ็ดนี่เผ็ดดีขนาดเด้ เว้าเรื่อง สิเว้าสู่ฟัง เว้าเรื่องบักเผ็ดนี่เนาะ มันก็ขึ้นกับคนปลูกอีก คนใดใจ ตั้งแต่สมัยแต่กี้เพิ่นว่าเนาะ คนใดใจเด็ดใจเดียวปลูกบักเผ็ดนี่นะ ปลูกบักเผ็ดนี่นะ สิเผ็ดแบบ เผ็ดแบบโคตรเผ็ดหั้นนะ เออ แล้วคนใดที่ว่า ใจธรรมะธัมโมทำไมนะ ปลูกบักเผ็ด แต่เขาเจ้าว่าจะบ่เผ็ดปานใด สังเกตเฮาไปซื้อบักเผ็ด อัน อุ้ย บักเผ็ดชุดนี้เผ็ดดีเด้ บักเผ็ดส่วนหลายเนาะ จะชาวอีสานเขาจะฮู้ดี โอ้ย บักเผ็ดชุดนี้นี่เผ็ดดีเด้ ชุดนั้นนี่เผ็ด อู้ สวนนั้นเผ็ดดี สวนนี้เผ็ดบ่ดีซี้นะ แม่นบ่ เราจะเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ถุงละโลแหน่ 10,000 นี่มี 12 โลทุกคน 10,000 มี 12 โล ฮ้อน ออกฮ้อนมือละ ขนาดว่าใส่ถุงมือเนี่ย ยังออกฮ้อนมือปานนี้ อ๋อ บักเผ็ดดี เป็นงาม ถ้าแม่นมันเป็นบักสตรอเบอรี่นี่ ย้านเก็บไว้กินเอง บ่ขายดอก มันงาม มันงามแฮงนะ เฮาสิเฮ็ดเป็นแบบ เฮาสิไปขายแนวใดวะ เฮาสิเฮ็ดใส่เขารถเต็มเลยบ่ หรือว่าเฮาสิจั่งใดวะ แต่เฮาน่ะมีแต่รถจักร ประเด็นน่ะ เฮาบ่มีรถถีบ ถ้ามีรถถีบนี่ ขี่ไปนี่คักปานหยังเลยนี่ เขาเจ้ากำลังเลิกโรงเรียนนี่ เนาะ สองบทเป็นแม่ค้าจักมื้อหนึ่งเนาะ ไปนำกันเนาะ เออ ไปขายบักเผ็ดนำกันเนาะ เอาประสบการณ์ใหม่ๆ <laughs> เอาประสบการณ์ใหม่ๆ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเบิ่งออเดอร์จักแป๊บหนึ่งก่อนเด้อ แม่ดาวโลหนึ่ง เอื้อยนางโลหนึ่ง อ๋อ ยังอีกออเดอร์ตกเป็น อ๋อ นี่ เอื้อยโสโลหนึ่ง เอื้อยหมูครึ่งโล เอื้อยแหล่ครึ่งโล ให้อีก ครึ่งโล โอ้ ประมาณนี้ แล้วก็มีคนเด้ เห็นบ่ เฮาเอาบักเผ็ดลงเนาะ จะมีคนใช้ว่า เอาให้แด่ 10,000 เฮาก็ 10,000 เฮาก็สั่งให้ 10,000 นี่ ใส่ถุงน้อยนี่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งเด้อ 10,000 ว่าสิได้จักอัน อุ้ย 10,000 นี่ 2 ขีดครึ่ง 10,000 นะ สำหรับคนงบน้อย โอ้ย โอเค นี่คือ 10,000 กีบ ก็คือ 10 บาท นี่ 10 บาทเด้อ แม่เลี้ยง 10 บาท แล้วก็สิเอาเป็นโลอีก เพราะว่าเฮ็ดถุงละโล หรือว่าถุงละครึ่งโลดีอะ ถุงละครึ่งโลก่อนซะเนาะ เทบักเผ็ดอีกก่อน เดี๋ยวเฮาขออนุญาตหายแล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนเฮาไปเลาะขายบักเผ็ดกันทุกคน ไป Let's go. มา เฮาจะไปส่งบักเผ็ด 1 กิโลตามออเดอร์กันค่ะทุกคน ดูสภาพ <laughs> เดี๋ยวเฮาจะไปส่งบักเผ็ดกะตามออเดอร์กันก่อน เฮาจะย่างไปแถวคุ้มบ้านก่อนเด้อ นี่ เฮาจะไปส่งอยู่ข้างเฮือนเฮาก่อนหมู่ ถ้าไปถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด การที่ว่าเป็นแม่ค้าหนึ่งมื้อของเฮา เบิ่ง ป้าลุงมาคั่วอยู่ โตที่เฮาเฮ็ดตามสั่งนี่จะมี 4 กิโล เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าเฮาจะมาส่งกัน
และนี่คือเฮือนหลังแรกที่เฮามาส่งบักเผ็ดค่ะ ตัวนี้แม่นบักเผ็ด 1 กิโลนะคะทุกคน <laughs> 1 กิโล เฮาก็จะให้เขาเจ้าเลือกเอาเลยว่า เอื้อยนางลองเลือกเบิ่งดูว่ามักถุงใด และเอื้อยนางก็ว่า อุ๊ย ถุงใดก็ได้ ว่าซั่น <laughs> เอื้อยนางบอกว่าถุงใดก็ได้ แต่ว่านี่เฮาว่าเลือกเบิ่งโลด เพราะว่าบ่ต้องเอาหมากสุกหลาย เพราะว่าเฮาเน้นเอาไว้กินโดน เฮาก็บอกจะว่าประมาณนี้ เฮาก็เลือกๆๆๆเบิ่ง ถุงใดก็ได้ว่าซั่น เอื้อยนางก็จับไปกรุ๊ปหนึ่ง แต่ว่า เอ้า บ่พอใจ เอ้า ถุงนี้ก็คือสิมาคักแท้ว่าซั่น อ่ะ ถุงใดเอื้อยนาง เฮาก็ถามซี้ เออ ถุงใดก็ได้แหละว่าซั่น ลาวก็ย่างไปเอาเงินมาให้เฮา และเอื้อยนางก็ย่างไปจับเงินมาให้เฮา 40,000 เฮาก็ตบหมานๆๆๆๆโลด เพราะว่าเฮาเชื่อว่าแหกหมานคนแรกง่าย คนต่อไปก็จะง่าย ขายง่ายแบบราบรื่นไปเลยเด้ เงินหมานนะ เห็นบ่ ได้ 40,000 จ้า โลหนึ่ง
มา เฮาสิไปส่งฮ้านที่สองกันนะคะ นี่ เอาแบ่งกันกับเอื้อยในบ่ ฮะ
โอ้ เอามานี่โลหนึ่งตัวบ่ เออ ให้สาวเฮาโลหนึ่งแล้วสิปันกันกับเรา
ไปเบิดวะนี่
เอาลงมา 4,000 เอาฮอด 4,000 พอ
ให้มัน 4,000 มันได้กินหน่อยโพด
บ่ฮู้เนาะ บ่ได้มานี่เนาะ มันสิสแต็กหลายแท้ มันเหม็นปลาแดกวะ มึงก็พูดกับพ่อจะบอก
เอาเงินมาจ่าย
ประมาณ เดี๋ยวจะมาเทือนให้
จะละวะ
โอ้ย กูบ่มีกุ๊กเว้ย
<laughs>
ได้ละ เรียบร้อย เหลือสองถุง เดี๋ยวเฮาจะไปส่งต่ออีกออเดอร์อยู่บ้านเหนือ ส่วนบักเผ็ดที่เหลือเฮาก็จะเลาะขายนะคะทุกคน แลกเงินแน่ผู้บ่าว ขอแลกเงินแด่ 100,000 ขอแลกเงินแด่ เว้าแท้เด้นี่
แลกเงิน 100,000
โดย
100,000 ต่อ 80,000
เอาใบน้อยนี่เด้อ ขายนี่ มา เตรียมไปขายบักเผ็ดกันทุกคน 20 บาทคือเก่า ถุงละ 20 ถุงละ 20 คือเก่าค่ะ เฮาก็จะเอาห้อยใส่นี่เลย ให้คนเห็นเลยว่าเฮาขายบักเผ็ด ประมาณนี้ ห้อยใส่นี้ เดี๋ยว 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 อีกสองถุง อีกสองถุง อันนี้จะเป็นถุงละโล อันนี้ถุงละโล ประมาณ 40 บาท เฮาก็จะใส่กะต่ารถ เดี๋ยวขออนุญาตมัดปากถุงจักบาทหนึ่งก่อน โอเค ถุงละโล เผื่อเพิ่นต้องการใช้ ประมาณนี้ ถุงนี้ ใส่นี่ เป็นจั่งใด คือเวอร์ชันแม่ค้าปะทุกคน นี่ แก้ว <laughs> เป็นแม่ค้าเลาะขายบักเผ็ดค่ะ ไปค่ะ เฮาสิพาไปเลาะขายบักเผ็ดกันเด้อ ไป เดี๋ยวสิพาไป โอ๊ย ใส่เลข 1 แล้วก็ใส่เลข 2 โอเค นี่จะเป็นการขายบักเผ็ดของเรา เอาบักเผ็ดบ่นิ่ม อ่ะ มีอยู่หั่นแหละ นี่นะ บักเผ็ดนะ เอาบ่ โอเค ซึ่งผ่านไปคนแรก โดนปฏิเสธ บ่เป็นหยังค่ะ ยังยิ้ม ไปต่อ ไปต่อนะคะ เอื้อยเก๋ เอาบักเผ็ดบ่เอื้อยเก๋ เผ็ดดิบนี่นะ อ่ะ ถุงละ 20 ถุงละ 20 เคิ่งโล อันนี้ละโลหนึ่ง เอาปันกันคนละ 10 พันตั๊ว บักเผ็ดปลูกเอง เอาบ่เบิดก็เอาไว้จักเดือนหนึ่งก็ได้ บ่เน่า บ่ได้ซุบน้ำ ก็หาเก็บแล้วแล้วก็ออกเลย ฆ่ามดมานี่ ขอบใจ 20 แรก เฮาก็จะป้อนใส่นี่ละค่ะ โอเค ไปต่อค่ะ บักเผ็ดบ่ เออ นี่หวา ลาวปลูกหวา อ้าว พุ้น เหลืองเออเฮ้อพุ้น
เหลืองเออเฮ้อก็มีแต่อยู่เหลืองก็พอนี่ล่ะ
<laughs>
หัวงามเนาะ
งาม บักเผ็ดหัวเซียง โล 40 อันนี้ 40 อันนี้ 20 พัน บ่ค่อยได้กินเผ็ดแม่นบ่
หน่วยเดียวพุ้นน่ะ
<laughs> ขอบใจ ไปต่อค่ะ เนื้อบักเผ็ดบ่ โอเค ฮะ เจ้า ไปขายบักเผ็ด คนน้อย อ้าว คนไปใส่เดือดเนาะ บัดนี้เนาะ อันพ่อลุงปลูกอยู่หัวเซียง
อ้าย งามแท้งามว่ะ
งาม งามแล้วบ่
บ่ได้แม่
มันนั่นกุ้มดนนะนะ เป็นเดือนก็ 2 เดือนก็อยู่ได้ มันมาเฮาบ่ได้ถมน้ำ เก็บแล้วแล้วก็เอามาเลย โตใดเลือกเอาเบิ่ง
ค้าขายดีเนาะ
ได้ก็เอาได้ เป็นหยังดอก
เอาละ
ถอนเงินกัน ไปอีกถุงหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ไป ไปต่อเฮานะ เฮ้ย สะบุสะบำ สะเบม อันนี้เข้าใน ตึ๊บ ไปต่อค่ะ ม่วนนะ มีการโวยอีกนะ โยโย่นะ ไปต่อค่ะ ซื้อบักเผ็ดบ่ ถุงละ 20 ถุงละ 20 ฮะ <laughs> แม่เฮือนบ่อยู่หวา โดย อันตา ซื้อบักเผ็ดช่วยแด่ ไว้ เอาบักเผ็ดบ่ อ้าว คือบ่มีไผปากจักคน เอ้า ปล่อยน้องอยู่คนเดียว <laughs> เอาเป้าบักเผ็ด เป้ามาซิมบักเผ็ดได้ ซิมได้ ซิมได้บ่แพง ลองซิมเบิ่ง
มันเผ็ด
บ่เผ็ด ซิมได้ ซิมเบิ่งเด้อ อ้า อย่าไปกิน <laughs> ฮ้อนว่ะ เอาเลย ถุงใดก็ได้ ตัวนี้ก็งามเนี่ย เห็นบ่ มันแดงๆ งามดีตัวเนี้ย
ปลูกเองหวานี่
พ่อลุงปลูก แล้วไปเอามาขายช่วยลาว
เอามาแต่วังเวียงหวา
หัวเซียงนี่นะ บักเผ็ดหัวเซียงนี่นะ
เห็นบ่เงินน่ะลูก
เผ็ดแท้เผ็ดว่า
กัดเฟ้อเนาะ
แม่น
เนาะ คนแรกกัดเฟ้อเลย
ปลูกอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วเนาะ
อันพ่อลุงปลูกอยู่หัวเซียง
โอ้
แล้วไปเอามาขายช่วยเพิ่น
นั่นน่ะ เออ ถุงใดก็คือกันละ หมากงามเบิดตัวนี้
กุ้มโดนๆ นะ บักเผ็ดๆ นั่นนะ <laughs> เอาไว้กินหลายเจ้า กุ้มเป็นเดือนปลายพุ้นน่ะ
เอาโลด เอาโลด เอาตัวใดก็เอา เย้ ตัวใดก็คือกันเบิดเนาะ เอาตัวนี้ก็มันหมาก
ข้อยละแนมหาคนอยู่ ข้อยบ่เห็น ข้อยละบ่ได้แวะ <laughs> เห็นนั่น นั่นจอดอยู่นี่ เอาถุงใด เลือกเลย
พอกันละ ขีดพอกัน
แม่
แม่ปลูกอยู่นาหวา
บ่ พ่อลุงปลูกอยู่หัวเซียง
โอ้
ลั่นแปวมาขายช่วยเพิ่น ขอบใจ
ทางออกไปทางหา
หลัก 21
ไปรอบ
เออ แม่น
ตรงหน้าผมนั่นที่จะป่าเวท
<laughs> เรียบร้อย เบิดพวงตาแล้วนี่ เดี๋ยวสิไปแยกตัวนี้เฮ็ดเป็นครึ่งโลก่อน ตัวนี้มันเป็นถุงละโล บักเผ็ด บักเผ็ด แต่ว่ามันเหลือแต่ถุงใหญ่ เอ้า แบ่งกันคนละครึ่ง 40
โลหนึ่ง 40
แม่น
เอาคนละครึ่ง
บักเผ็ด บักเผ็ดปลูกเอง
มันก็มีอยู่ ข่อยว่า
เดี๋ยวเจ้าก็แบ่งเอาครึ่งหนึ่ง
แบ่งให้ครึ่งหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวนะ
บ่ฮู้นะ แม่บ่ฮู้
เออ โอ้ ใบละแสนเลยบัดนี้
มันยากเงินน่ะ แน่พุ้น
70 80 พัน
ซื้อแนวกินแลง มันบ่หลายพุ้น มันใบเดียว เอาได้บ่หลายใบ
<laughs> ขอบใจเด้อ
เออ ไป
ไปต่อก่อน เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิด สั่วสิได้เงินเนาะ ป๊าดติโถ นี่ <laughs> ตอนนี้เฮาก็ขายบักเผ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะ คือแบบรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจนะ เฮาขายเบิดแล้วทุกคน เดี๋ยวบาดเฮาเมือเฮาจะสรุปให้เบิ่งว่ามื้อนี้เฮาขายบักเผ็ดได้เท่าใด <laughs> เดี๋ยวเฮาจะสรุปให้เบิ่ง คือตอนนี้คือเบิดแล้ว ตอนนี้เฮากะ หลังจากที่ว่าเฮาเลาะขายบักเผ็ด พอดีบักเผ็ด 12 โล บักเผ็ด 10,000 10,000 เท่ากับ 12 โลนะทุกคน ไปเลาะขายบักเผ็ดกะพอดีแล้วละ พอดีมืด เฮาไปตั้งแต่ตอนจักโมงวะ จนตอนนี้กะ ทุกคนเห็นบ่ 18 โมง 39 นาที การที่เป็นแม่ค้ามื้อหนึ่ง แม่ค้าเลาะขายเครื่องมื้อหนึ่งของเฮาก็คือสภาพหัวยุ่งหัวหยอง ปวดน่องตีน แล้วก็ <laughs> ขอโทษเด้อที่เว้าคำหยาบ ปวดพื้นเท้า แล้วก็ปวดบ่อนขานี่ สรุปก็คือเฮาขายเบิดมื้อนี้ พอดีรวมเฮาเบิดเป็น 12 โล รวมเงินทั้งหมดก็คือ เฮาหลุดให้เพิ่น 20,000 เนาะ สาวหล้าสิลองไล่เบิ่ง 40 คูณ 12 พอดีเฮาได้ทั้งหมด 400,000 ถ้าบ่หลุดให้เพิ่นหั้นนะ เฮาได้ทั้งหมด 480,000 แต่อันนี้เฮาหลุด 20,000 พอดีเฮาเหลืออยู่ 460,000 กีบนะคะทุกคน ยอดมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ หักน้ำมูก หักน้ำมัน หักค่าเมื่อยค่าหยังกะพอได้กินเป๊ปซี่อยู่ <laughs> นั่นล่ะ ก็เป็นประสบการณ์หนึ่ง เปิดประสบการณ์หนึ่งก็ถือว่าโอเค สำหรับยอดที่เฮาได้ก็ถือว่าโอเค คนเอ้ย เบิ่งเหื่อแหน่ เต็มหน้าเต็มตา เห็นบ่ หน้านี่เตรียมทอดไข่ได้เลยนะ นี่นะ หน้านี่นะ เบิ่งทางนี้นะ <laughs> ทอดไข่ได้เลย นั่นละทุกคน ถ้ามื้อหน้าเฮามีสินค้าหรือว่าเฮามีทุกอย่างมาขาย เฮาจะกลับมาเป็นแม่ค้าอีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับแม่ค้าขายบักเผ็ดมื้อนี้กะสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีทุกคน ขอบใจทุกคน ขอบใจ FC ทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งสาวหล้าจนฮอดจบ เข้ามาเบิ่งอาชีพแม่ค้าจนฮอดจบ แล้วก็ขอบใจที่ว่ากดไลค์ ขอบใจที่ว่ากดแชร์ <laughs> ขอบใจหลายๆ เด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย